สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฉันจะพามารู้จักกับสินค้าขายดี หก หมวดหมู่ที่ทั้งคุ้มค่าใช้งานดีและช่วยอัปเกรดไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันของคุณได้แบบง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะเริ่มกันที่หมวดแรกของใช้ในบ้านราคาถูกหมวดนี้บอกเลยว่าเป็นหมวดที่หลายคนซื้อซ้ำบ่อยที่สุดเพราะเป็นของที่ใช้ทุกวันทั้งอุปกรณ์จัดระเบียบบ้านตะกร้าชั้นวางไฟเลดอุปกรณ์ห้องน้ำไปจนถึงของตกแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆสิ่งที่ดีคือราคาถูกกว่าห้างมากแต่ฟังก์ชันครบเช่นชั้นวางติดผนังไม่ต้องเจาะที่บีบยาสีฟันอัตโนมัติตะขอแขวนแบบสูญญากาศพวกนี้คือของจิ๋วที่ช่วยให้บ้านเป็นระเบียบขึ้นทันทีและใช้งานง่ายมากๆค่ะ ต่อไปคือหมวดที่สองอุปกรณ์ทำอาหารเครื่องครัวหมวดนี้กำลังฮิตมากเพราะทุกบ้านต้องใช้และรุ่นใหม่ๆก็ถูกออกแบบมาให้ใช้ง่ายขึ้นเช่นเครื่องบดพริกหนึ่งวิเป็นผงหม้อไฟฟ้ากระทะเทฟลอนคุณภาพดีเครื่องซีลถุงอาหาร เครื่องปั่นน้ำผลไม้แบบพกพาหรืออุปกรณ์ช่วยตัดหั่นสไลซ์ต่างๆที่ช่วยให้การทำอาหารเร็วขึ้นประหยัดแรงมากขึ้นให้ใครที่อยากทำอาหารเองก็ทำได้แบบมือโปรเลยค่ะต่อกันที่หมวดที่สามอาหารเสริมหมวดนี้ต้องบอกว่าคนไทยนิยมมากที่สุดเพราะทุกคนอยากดูดีจากภายในไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมบำรุงผิวเพิ่มน้ำหนักลดสิววิตามินรวมคอลลาเจนดีท็อกหรือผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาหมวดนี้เลือกง่ายมากเพียงเลือกแบบที่ตรงกับปัญหาของตัวเองเช่นอยากน้ำหนักขึ้นก็เลือกมัลติวิตามินแบบเพิ่มความอยากอาหารอยากผิวสวยก็เลือกคอลลาเจนไทป์ดีๆอยากระบบขับถ่ายดีขึ้นก็มียาไฟเบอร์หมวดนี้ขายง่ายมากเพราะเห็นผลเร็วและคนซื้อซ้ำเยอะค่ะเข้าสู่หมวดที่สี่อุปกรณ์ไอที gadget หมวดที่เรียกได้ว่าตัวขายแตกเพราะสินค้ากลุ่มนี้ต้องใช้ทุกวันและหลายคนชอบเปลี่ยนบ่อยเช่นหูฟังบลูทูธไฟถ่ายรูปไม้ไร้สายขาตั้งมือถือไฟวงแหวนริงไลท์เครื่องพ่นไอน้ำพัดลม ยู เอส บี Power Bank หรืออุปกรณ์ตั้งโต๊ะคอมต่างๆข้อดีของ gadget คือราคาไม่แพงแต่เพิ่มความสะดวกในชีวิตได้เยอะใช้กับมือถือได้ทุกรุ่นทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายมากค่ะ หมวดที่ห้าแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องประดับหมวดนี้มีคนสนใจเยอะตลอดปีโดยเฉพาะแฟชั่นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นเดรสกระโปรงเสื้อยืดกระเป๋าสะพายกระเป๋าผ้าเครื่องประดับเงินต่างๆหรือแม้แต่รองเท้าผ้าใบราคาประหยัด จุดเด่นคือมีของใหม่เข้าทุกวันเทรนด์เปลี่ยนตลอดทำให้มีคอนเทนต์ให้ลงได้ไม่ซ้ำใครและหลายครั้งสามารถขายได้จากภาพสวยๆหรือคลิปรีวิวชุดง่ายๆเพราะผู้หญิงชอบเห็นของที่ใช้จริงแล้วตัดสินใจซื้อทันทีค่ะและหมวดสุดท้ายหมวดที่มาแรงที่สุดเครื่องสำอางหมวดนี้ขายดีมากๆเพราะเป็นสินค้าที่ใช้ทุกวันเช่นคุชชั่นลดสิวแป้งพับครีมกันแดดลิปสติกสกินแคร์บีบี โลชั่นเซรั่มต่างๆหมวดนี้สร้างคอนเทนต์ได้ง่ายเห็นผลเร็วเช่นรีวิวก่อนหลังทดสอบการปกปิดทดสอบความกันน้ำลองทาสีจริงรีวิวผิวจริงเป็นหมวดที่มีโอกาสปังไวมากและมีสินค้าหลายแบรนด์ให้เลือกค่ะ